ความสำเร็จเกิดขึ้นได้จากปัจจัยหลายประการ ซึ่งมักมีการผสมผสานระหว่างความสามารถส่วนตัวสภาพแวดล้อม และโอกาสปัจจัยเหล่านี้สามารถแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ดังนี้ หนึ่ง ความมุ่งมั่นและความพยายาม Determination and Effort ความมุ่งมั่นในเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และมีแผนการที่แน่นอน ช่วยให้เรามุ่งเน้นพลังงานไปในทิศทางที่ถูกต้อง ความอดทนและไม่ยอมแพ้ ความสำเร็จมักมา พร้อมกับอุปสรรคการไม่ล้มเลิกง่ายๆ ทำให้สามารถฟันฝ่า และเรียนรู้จากความล้มเหลวได้ การพัฒนาตนเอง การพยายามเรียนรู้และปรับปรุงทักษะอย่างต่อเนื่อง ช่วยเพิ่มความสามารถในการเผชิญกับความท้าทาย สอง การมีเป้าหมายที่ชัดเจน Clear Goals เป้าหมายระยะสั้นและระยะยาว ช่วยแบ่งเป้าหมายใหญ่ ให้เป็นขั้นตอนที่สามารถทำสำเร็จได้ทีละขั้น การวางแผน การจัดการเวลาและทรัพยากร เพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญ สาม การจัดการตนเอง Self Discipline การบริหารเวลา ใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพและหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่สำคัญ การควบคุมตนเอง หลีกเลี่ยงการผัดวันประกันพรุ่งและโฟกัสกับงานที่สำคัญ สี่ ความคิดเชิงบวก และแรงบันดาลใจ Positive Mindset and Motivation ความเชื่อมั่นในตัวเอง การเชื่อว่าตัวเองสามารถทำได้ช่วยผลักดันให้ก้าวข้ามข้อจำกัด แรงบันดาลใจ ความสำเร็จมักเริ่มจากแรงบันดาลใจไม่ว่าจะเป็นคนที่เราชื่นชม หรือเป้าหมายที่เราต้องการบรรลุ การมองอุปสรรคเป็นโอกาส คนที่ประสบความสำเร็จมักมองปัญหาเป็นบทเรียนและใช้มันพัฒนาตนเอง ห้า ความรู้และการพัฒนาทักษะ Knowledge and Skill ความเชี่ยวชาญในสายงาน ความรู้และทักษะเฉพาะทางทำให้เราโดดเด่นในสายงาน การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเปิดรับความรู้ใหม่ๆ ช่วยให้เราปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงของโลก หก ความสัมพันธ์และการสนับสนุนจากผู้อื่น Relationships and Support เครือข่ายที่ดี คนรอบตัวเช่นครอบครัวเพื่อน หรือผู้ร่วมงานสามารถเป็นแรงสนับสนุนหรือช่วยเปิดโอกาส การทำงานร่วมกับผู้อื่น การสร้างความร่วมมือและความสัมพันธ์ที่ดีในที่ทำงานหรือธุรกิจช่วยให้เกิดความสำเร็จที่ยั่งยืน เจ็ด โอกาสและจังหวะเวลา Opportunities and Timing การไขว่คว้าโอกาส ความสำเร็จมักเกิดจากการที่เราสามารถมองเห็นและคว้าโอกาสในเวลาที่เหมาะสม จังหวะเวลาการทำสิ่งที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสม สามารถเพิ่มโอกาสสำเร็จได้ แปด การจัดการทรัพยากร Resource Management การเงิน การบริหารเงินทุนอย่างชาญฉลาด ช่วยให้เราเติบโตได้โดยไม่ติดขัด การใช้ทรัพยากรอื่นๆ เช่นคนวัสดุหรือเทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุด เก้า การปรับตัว Adaptability ความยืดหยุ่น ความสามารถในการปรับตัวกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว การเรียนรู้จากความล้มเหลว คนที่ประสบความสำเร็จมักเรียนรู้จากความผิดพลาดและใช้มันเป็นแรงขับเคลื่อน สิบ ความซื่อสัตย์และคุณธรรม Integrity and Ethics ความโปร่งใส ความน่าเชื่อถือเป็นหลักฐานสำคัญของความสำเร็จระยะยาว การปฏิบัติตามหลักจริยธรรม การมีคุณธรรม ช่วยสร้างความไว้วางใจและความเคารพจากคนรอบข้าง สรุป ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการผสมผสานของความมุ่งมั่น ความพยายาม ความรู้ความสัมพันธ์ และการปรับตัวต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงคนที่ประสบความสำเร็จมักจะเรียนรู้จากความล้มเหลว และใช้มันเป็นบทเรียนเพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จในอนาคต ชายคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมักจะมีเรื่องราวจุดเริ่มต้นที่น่าทึ่งไม่ว่าจะเต็มไปด้วยความลำบากความฝัน หรือการเสียสละเพื่อสร้างชีวิตที่เขาใฝ่ฝันไว้เรื่องราวนี้เริ่มต้นจากชายหนุ่มที่ชื่อว่าธีรัตผู้ซึ่งเติบโตมาในครอบครัวฐานะยากจนในชนบทเล็กๆของประเทศไทย ชีวิตในวัยเด็ก ธีระเป็นลูกชายคนโตในครอบครัวที่มีพี่น้องถึงห้าคนพ่อแม่ของเขาทำงานรับจ้างทั่วไปวันหนึ่ง ก็ทำไร่วันหนึ่ง ก็ไปเก็บของป่าชีวิตประจำวันของธีระเต็มไปด้วยความยากลำบากตั้งแต่เล็กเขาต้องช่วยงานพ่อแม่ ทั้งในบ้านและในไร่บางครั้งก็ต้องอดอาหารเพื่อแบ่งให้พี่น้องของเขา ถึงแม้จะยากจนแต่ธีระก็มีความฝันอยากเรียนหนังสือให้สูงที่สุด เขาเป็นเด็กหัวไวชอบอ่านหนังสือ และมักจะนั่งฟังครูเล่าเรื่องการใช้ชีวิต ในโลกกว้างเสมอเขาเชื่อว่าการศึกษาคือกุญแจสำคัญที่จะพาเขาออกจากความยากจน ความมุ่งมั่นในการศึกษา เมื่อธีระจบชั้นประถมศึกษาเขาต้องเดินเท้าหลายกิโลเมตร ไปโรงเรียนมัธยมในตัวเมือง ช่วงเวลานั้นเขาเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเช่นล้างจานในร้านอาหารหลังเลิกเรียนขายของตามตลาดนัดในวันหยุด และทำการบ้านใต้แสงตะเกียงในคืนที่ไม่มีไฟฟ้าความเหนื่อยล้าจากการทำงานและเรียนไม่เคยทำให้เขาท้อถอยกลับยิ่งทำให้เขาอยากพิสูจน์ตัวเอง จุดเปลี่ยนชีวิต หลังจากสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ธีระเลือกเรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์ ในกรุงเทพเขาได้ทุนการศึกษาส่วนหนึ่งแต่ก็ยังต้องทำงานพิเศษ เพื่อจ่ายค่าครองชีพเขาทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟตอนกลางคืน และเป็นติวเตอร์ในตอนเช้าการต้องจัดการเวลาอย่างหนักหน่วงนั้น ช่วยให้เขาเรียนรู้ถึงความสำคัญของความมีวินัย ช่วงปีสุดท้ายในมหาวิทยาลัยธีรัตน์ได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาซอฟต์แวร์ที่จัดโดยบริษัทต่างชาติ เขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ และเริ่มคิดที่จะสร้างธุรกิจของตัวเอง เริ่มต้นธุรกิจ หลังจากจบการศึกษาธีระเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆของเขาในห้องเช่าขนาดเล็ก โดยมีคอมพิวเตอร์เครื่องเดียว และเงินเก็บเพียงเล็กน้อย เขาก่อตั้งบริษัทแว็บแวร์ที่เน้นการพัฒนาแอปพลิเคชัน เพื่อช่วยเหลือธุรกิจขนาดเล็ก ในชุมชนแม้จะเจออุปสรรคมากมายทั้งการแข่งขันและปัญหาการเงินแต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้ ด้วยการมุ่งมั่นพัฒนาและปรับตัวตามเทรนด์เทคโนโลยีธีระสามารถขยายธุรกิจของเขาไปได้ไกลเขาได้รับลูกค้าจากต่างประเทศ และเติบโตเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงในวงการ ความสำเร็จและการให้กลับคืน วันนี้ธีระกลายเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ และมีความมั่งคั่งแต่เขาไม่เคยลืมความลำบากในอดีต เขาสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับเด็กยากจนในชนบทจัดตั้งโครงการพัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยี และช่วยสร้างงานในชุมชน เพื่อให้คนอื่นมีโอกาสเหมือนเขา เรื่องราวของธีระเป็นตัวอย่างของคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา และใช้ความพยายามในการเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองความสำเร็จของเขาไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืนแต่มาจากการต่อสู้การเรียนรู้ และการเชื่อมั่นในพลังของตัวเองที่ไม่มีวันหมด